มาครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับวินเนอร์ WB 36 garage นะครับ รถสวยเข้าใหม่หนึ่งครับ X1 Xline 18D ปี 19 นะครับ ที่สำคัญเลยผู้หญิงใช้มือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ไมล์น้อยสุดๆ อ่ะ มาดูกันเลยครับ กันชนหน้าเป็นแบบ X-Line แบบนี้นะครับ โลโก้ BM ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานทั้งสิ้น รถคันนี้เคลือบแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาดูสีจริงสีเงามากๆนะครับ ล้อ X-Line จะเป็นล้อลายนี้นะครับ Multi Spoke นะครับ มาพร้อมกับยางปี 22 มิชลินนะครับ โอเคนะครับ Hand Free Access มีมาให้นะครับ เปิดประตูโดยไม่ต้องใช้กุญแจ มีมาเรียบร้อยแล้วครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วประหยัดถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ที่สำคัญมี kick sensor มาให้ด้วยนะครับปึ๊บนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ 18D ตรงนี้นะครับ ทั้งท้ายกว้างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ไม่มีนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ร่องรอยจากใช้งานมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มาดูภายใน ภายนอกก็สวยแล้วนะครับ ภายในสวยมากๆเลยครับ ภายในส่องเข้าไปครับ ให้ 100%เลยครับ สีไม่มีรอยด่าง ไม่มีรอยจากการใช้งานทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้น้อยมากๆเลยนะครับ ภายในครับ ภายในด้านหน้าครับ แผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัย clean ๆแบบนี้นะครับ กับเลขไมล์เพียงแค่นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 67,592 กิโลนะครับ กล้องหลังมีมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะครับกำลังจะถึง service อีก 800 กิโล เดี๋ยวเราจะทำการไป service ที่ศูนย์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ กับรถสวยๆแบบนี้ปี 2019 นะครับ ผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ ถ้าหารถดีอยู่นะครับ ต้องมาที่ WB 36 garage เท่านั้นนะครับ 799,000 รับรถคันนี้ไปได้เลยครับ บ๊ายบายครับ สนใจติดต่อด้านล่างนะครับ